สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับห้องเรียนออนไลน์ บายคุณครูแตน และคุณครูแก้มบุ๋มนะคะเด็กๆ เด็กทราบไหมคะ ว่าในสัปดาห์นี้ คุณครูแก้มบุ๋มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยอะไรนะ มีใครทราบไหมคะ สัปดาห์นี้เราจะมีของขวัญ อ่าแล้วเราก็มี มีอะไรคะ มีการจัดงานปาร์ตี้ต่างๆ อ่า สัปดาห์นี้เราจะไปเรียนรู้ในหน่วยของวันขึ้นปีใหม่ ในคลิปนี้ คุณครูแก้มบุ๋มจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีวันขึ้นปีใหม่ การอวยพร วันขึ้นปีใหม่ และกิจกรรมที่ทำในวันขึ้นปีใหม่นะคะเด็กๆ เรามาเริ่มกันที่ประเพณีวันขึ้นปีใหม่นะคะเด็กๆ เอ๊ะ จะมีอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยค่ะประเพณีวันขึ้นปีใหม่นะคะเด็กๆ ก็จะมีการทำบุญตักบาตร ปล่อยปลา และปล่อยนกนะคะเด็กๆ ต่อไปเป็นการอวยพรในวันขึ้นปีใหม่นะคะเด็กๆ เอ๊ะ การอวยพรในวันขึ้นปีใหม่นั้น เขาทำกันยังไงนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆการอวยพรในวันขึ้นปีใหม่ เป็นการส่งบัตรอวยพรหรือว่าสคส เช่น การเขียน การพูด เพื่อแสดงความยินดี ความปรารถนาดีที่มีต่อกัน เพื่ออวยพรให้พบแต่ความสุข และความสำเร็จในชีวิตนะคะเด็กๆ เอ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ ว่าสกส หรือว่าการเขียนคำอวยพรเป็นแบบไหนว้าว ตัวอย่างเยอะแยะมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบัตรชิ้นเล็กๆ หรือว่าจะมีการ์ดที่ทำเอง หรือว่าใส่ซอง หรือว่าไปซื้อเอาก็ได้นะคะเด็กๆ และกิจกรรมที่ทำในวันขึ้นปีใหม่นะคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆทำกิจกรรมอะไรกันบ้างคะ เอ๊ะ จะทำกิจกรรมเหมือนของคุณครูแก้มบุ๋มไหมนะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ กิจกรรมที่ทำในวันปีใหม่ เช่น การทำความสะอาดบ้าน ตกแต่งบ้านนะคะเด็กๆ การให้ของขวัญ การเลี้ยงฉลองกับเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นการเลี้ยงฉลองกับครอบครัวก็ได้นะคะเด็กๆ เอ๊ะ มีอะไรอีก อ่า มีการจัดเลี้ยงแลกของขวัญ และงานเทศกาลการแสดงต่างๆ เอ๊ะ เด็กๆเคยไปร้องเพลงไหมนะ โอ้โห แล้วก็จะมีการทำบุญตักบาตรนะคะ เด็กๆเข้าวัดทำบุญตักบาตร ปล่อยปลา ปล่อยนกอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ในคลิปนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ อ่า ประเพณีในวันขึ้นปีใหม่ และการอวยพร และอะไรคะเด็กๆ กิจกรรมที่ทำในวันขึ้นปีใหม่นะคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆทำอะไรกันบ้างนะ เอ๊ะ มีใครเข้าวัดทำบุญบ้างคะ ว้าว เก่งมากๆเลยนะคะเด็กๆ เอ๊ะ แล้วทำ แล้วเด็กๆทำอะไรอีกคะ โอ้ มีการมอบของขวัญให้คุณพ่อคุณแม่ หรือว่ามอบของขวัญให้เพื่อนๆใช่ไหมคะ ว้าว คุณครูแก้มบุ๋มอยากได้บ้างจังเลย แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย